สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
คุณผู้ชมครับไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับการวางแผนในวัยเกษียณเอาไว้ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีเหมือนเดิม เราควรจะเตรียมความพร้อมอย่างไร ช่วงนี้ครับพามาพูดคุยกับคุณเพราพันธ์วัชรการนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิต พามาวางแผนการเตรียมความพร้อมวัยเกษียณกันครับ สวัสดีครับพี่ตาลครับ
สวัสดีค่ะ
ถามตรงๆเลยครับว่าก่อนเกษียณเนี่ยเราควรเตรียมความพร้อมเรื่องไหนบ้างครับ
คุยเรื่องเกษียณนี้อาจจะแบบว่าแอบปวดหัวเล็กน้อยนะคะเพราะ
ฮะเพราะมันอีกนานยังไงไม่รู้ฮะ
ใช่ไหมคะ หลาย ๆ คนคิดเหมือนกันเลยค่ะว่าวางแผนเกษียณโอ้นานอะกว่าจะเกษียณนะคะอย่างน้อยๆก็
อืม
55 60 ละ
ครับ
นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการวางแผนการเงินเนี่ย เราพบว่าจริง ๆ หลังเกษียณสิ่งที่เราควรคิดก็คือว่ารายได้เราจะลดลงถูกไหมคะ
ครับ
เนื่องจากว่าอาจจะหยุดงานหรือทำงานที่มันเบาลงแต่สิ่งที่เราต้องตระหนักคือรายจ่ายมันยังคงเดินอยู่
อ๋อ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อรายได้รายจ่ายไม่ balance กันเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมคือแล้วเราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ให้มันมากพอใช้หลังเกษียณ
อืม
นะคะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ คนไทยอายุยืนขึ้นค่ะ ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ต่างๆ
ครับ
นานาทำให้เราเนี่ยตอนนี้นะคะ อายุคนไทยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 78 ปี
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น 60ถึง78 18 ปี เราควรต้องมีเงินมากพอถูกไหมคะ
ช่วงอายุหลังเกษียณจะมีแต่นานขึ้นนานขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปอาจจะเป็น 80 90 ในอนาคตนะคะแล้วพอเราไม่ได้ทำงานเนี่ย
อืม
แต่เงินเราต้องมีใช้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมานั่งเตรียมความพร้อมแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ว่าแล้วสำหรับคนหนึ่งคนเนี่ย เงินเท่าไหร่ถึงจะพอที่จะใช้หลังเกษียณ
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
อ๋อ ครับแล้วเราควรจะเริ่มต้นวางแผนสำหรับการเกษียณตอนอายุเท่าไรดีครับ
เมื่อก่อนคนไทยบอกว่าเรื่องเกษียณเรามองไกลตัวใช่ไหมคะ
ครับ
จะเริ่มเก็บตอนประมาณ 45-50 ไปแล้วเพราะรู้สึกว่าเริ่มใกล้ที่จะเกษียณละ
เออ ครับ
นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วการเก็บเงินเพื่อเกษียณนะคะ ควรจะเริ่มตั้งแต่เรามีรายได้จะดีที่สุด
ตั้งแต่มีรายได้เลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ยิ่งไกลกว่าเดิมถูกไหมคะแต่จริง
ฮะ
ๆ แล้วโดยหลักการคือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเก็บเร็ว เม็ดเงินที่เราจะใช้เพื่อที่จะเป็นเงินก้อนไว้ตอนเกษียณเนี่ย ตัวเลขที่จะใช้ก็จะน้อยลง เพราะมันก็จะมีระยะเวลาในการเก็บออม
ครับ
นะคะ ซึ่งสามารถให้เงินช่วยทำงานได้ แล้วก็มีเงินเพียงพอใช้ตอนหลังเกษียณนะคะ
อืม
แล้วในขณะเดียวกันพอเราโตขึ้นเรื่อยๆทำงานมีตำแหน่งหน้าที่รายได้เยอะขึ้น
ครับ
เม็ดเงินที่ได้เพิ่มขึ้นมาเราก็สามารถเอาไปวางแผนในเรื่องของตัวอื่น ๆ ในการวางแผนการเงินรอบด้านของเราได้เช่นเดียวกัน
แบบนี้จะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวไหนที่พอจะตอบโจทย์วางแผนเกษียณในอนาคตได้บ้างครับ
ตอนนี้เลยนะคะ ตัวเด่นสำหรับวางแผนเกษียณของกรุงเทพประกันชีวิตเราจะเรียกว่าประกันบำนาญนะคะ
ครับ อืม
ก็จะคล้ายๆ กับเราเป็นข้าราชการนะคะนะคะ เป็นการเก็บออมระยะยาว พอถึงอายุ 60 เราก็จะเริ่มได้เงินคืน กลับมาเป็นรายเดือนเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะ ซึ่งรับไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตที่ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าแต่ละคนเก็บมากเก็บน้อยแค่ไหนก็อย่างที่บอกว่าคงต้องให้ที่ปรึกษาการเงินช่วยเป็นการส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อ
เนื่องจากว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นบำนาญลูกค้าสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเพิ่ม
ครับ
นอกเหนือจาก 100,000บาทแรกที่เป็นการลดหย่อนจากประกันชีวิตทั่วไปแล้ว
อืมครับ
นะคะลูกค้าก็จะเรียกว่าได้ 2 ต่อสำหรับการเก็บออมเพื่อเกษียณด้วย แล้วก็เป็นการวางแผนภาษีไปในตัวด้วยค่ะ
และเรื่องของความคุ้มครองนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ความคุ้มครองตัวนี้นะคะ เงินที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยสบายใจได้ไม่ได้หายไปไหนเกิดว่าลูกค้าส่งมาแล้วเกิดเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับบำนาญใช่ไหมคะ
อืม
เงินทั้งหมดก็จะได้คืนกลับสู่ทายาทเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อ๋อ ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เท่าที่กรุงเทพประกันชีวิตเห็นมาลูกค้าที่เริ่มที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเริ่มเก็บออมสำหรับการบำนาญหลังเกษียณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เด็กที่สุดอายุเท่าไหร่ฮะ
เด็กที่สุด 25 ค่ะ
25 เริ่มซื้อสำหรับบำนาญแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ซึ่งเขาก็จะจ่ายไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
เก็บไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการเกษียณตอนอายุ 60
ก็เลือกได้ค่ะ จริง ๆ มันก็เลือกได้มีระยะเวลาในการที่จะชำระเบี้ยได้ 5 ปี 10 ปี หรือว่าจะเก็บออมยาวๆถึง 60 เลยก็ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อเพราะบางคนวัยรุ่นสมัยนี้อยากจะเกษียณเร็วๆครับพี่ตาล
ค่ะ
ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ที่ปรึกษาการเงินก็สามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับทุกท่านได้ แล้วก็จะเหมาะสมกับลูกค้าแต่ละท่านดีที่สุดด้วยนะคะ
นี่ครับ ผมเชื่อนะครับว่าการออกแบบชีวิตของแต่ละท่านมีความแตกต่างกันครับ บางคนอยากจะเกษียณเร็ว บางคนอยากจะเกษียณช้า เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทางการเงินก็จะมีความหลากหลาย เพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกันไป วันนี้ขอขอบพระคุณคุณพราวพันธ์ที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตมากนะครับ ขอบคุณครับ